โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวนี้เรามาอยู่กับผมคนเดิมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ไอ้นี่ จานใหม่ ผมได้เป็นจานเจาะตอนนี้มา เนี่ย ใหม่คลิป เพิ่งไปซื้อมานะครับเพิ่งได้มา ลายนี้ลายเขาเรียกลายสล็อตไหมวะน่าจะไม่ผิด เนี่ยเราได้เป็นตัวนี้มานะครับ ก็ตั้งเอาไว้ก่อน ไอ้ตัวเนี้ยตอนแรกผมว่าจะใส่เป็นของจาน110ไว้แต่ตอนนี้เอาไว้เป็น ผมว่าจะใส่เป็นจานจูปิเตอร์แต่ว่าเก็บไว้ก่อน ก็เราเอาน็อตมา4ตัว เป็นน็อตหัวล้างนะครับ แบบนี้ เป็นน็อตเลดนะครับผมใส่คลีนอยู่แล้ว เลดแบบเนี้ยชอบ มาแล้วเริ่มแกะกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา แบบ คลีนหลายอย่างแต่ไม่ได้ล้าง <laughs> คลีนไว้ละมึง <laughs> โอเค โอเค อันนี้เนี่ยมันก็เป็นจานเดิมอยู่นะจานดิสเดิมอยู่ ชึบ แต่วันนี้เราจะมาแกะกัน สดๆตรงนี้ ขอบไม่ได้ล้างอะไรแบบไม่ได้ล้างหมดเลย ตัวไหนวะตัวนี้นะ น่าจะเป็น เบอร์แล้ว เบอร์6เลยมั้ง อ่าฮะโอเค เดี๋ยวดูก่อนนะว่าใส่เป็น น็อตแต่งหรือ เป็นน็อตเดิมแต่น่าจะใส่เป็นน็อตเลดนะ เพราะว่า เอาสวยๆไปเลย ก็ตอนแรกผมซื้อจานแบบจานของ110มาแล้วนะทุกคน ก็แบบ ขี้เกียจใส่ spacer รองนะ ก็เลยแบบต้องมา ซื้อใหม่ นะฮะ นี่นะครับ เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว คลิปนี้น่าจะยาวไม่ถึง10 นาทีเนาะ
Nope.
ถ้าเกิดไม่กับช้าที่ตอนที่กูประกอบกลับนะ น่าจะไม่ถึง10 นาที คือแบบ โอเคเสร็จไปหนึ่ง เพราะว่ามันน่าจะช้าตอนที่แบบกูประกอบแน่นอนนะ เนี่ย ปุ๊บเช็ดพอดีเป๊ะโอเค เอามาใส่น็อตนี่กันดีกว่า โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เอาวะ สวยไม่สวยยังไง นะ เชด เชโด ยังมันยังไม่แน่นนะใส่ยังไม่แน่น เชด เรามาขันแน่นๆกันก่อน ขันฝั่งฝั่ง แบบ ภาคใต้น้ำท่วมนะนี่ผมอยู่ก็จังหวัดพัทลุง แบบน้ำท่วม แต่ทีนี้แบบเนี่ยดูทางแบบทางขับไม่ได้เลย แต่ทีนี้สภาพรถก็เนี่ยใช้เข้าออกอยู่ แต่ว่า ออกไปไหนไม่ค่อยได้เหมือนกัน เนี่ยว่ามันต้องช้าตอนนี้แบบกูประกอบกับแน่นอนเลยดูนี่ครับ เชฟ อยากเอาเลยนะ เนี่ยเป็นน็อตนี่นะแล้วก็พวกนี้แบบ น่าจะ เป็นน็อตเหล็กก็บูทเป็นบูทเดิม เดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนละ ต้องหาตังค์อีกสักแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เปลี่ยนไปเก็บไปทีละอย่างสองอย่างเนาะ เนี่ยว่าน่าจะช้า โอเคจานแน่นอยู่นะแน่นอยู่ โอเค เนี่ยมันน่าจะช้าตอนนี้แบบ ประกอบกับชัวร์ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ อย่ารีบอย่ารีบ
เดี๋ยว
อ่ะ ได้ได้ ได้ได้ได้ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับทุกคน ใส่ครับ แกนล้อเดิมอยู่ แต่ว่าจะเปลี่ยน ลงนะลงนะพี่ลงนะ
เนี่ย
กี่นาทีแล้ว
5 นาที
เอ้ยเปลี่ยนจานแค่5 นาที
กูตัดได้จาก3 นาทีนะ
เฮ้ย
<laughs>
เกินแบบคนดูไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เออไม่ต้องโกเลย <laughs> แบบรวดเดียว3 นาทีจบคลิปสั้น
ผมเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ด้วยมันเลยแบบขัดๆนิดนึง เชฟ โอเคเสร็จแล้วครับ เชฟอย่างใหม่เลยอย่างเอาเลยครับทุกคน
ๆนี่จานเดิม
ปั๊มเป็นปั๊มเดิม นี่ครับ นี่ครับ สุดยอด ก็เปลี่ยน ง่ายๆชิวๆส่วนอันนี้ก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบายหมดแล้ววันนี้สำหรับช่องคาเคน